มือถือปรับความสว่างของหน้าจอเองทำยังไง ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาปิดอัตโนมัติสำหรับการปรับแสงสว่างบนหน้าจอ ซึ่งตอนที่มันนะคะ ปรับเองปรับสว่างเบาสว่างมาก ซึ่งตัวนี้นะคะมันจะอยู่ในตัวอัตโนมัติอยู่ ซึ่งเราจะไปปิดกัน วิธีการปิดไม่ให้หน้าจอของเราปรับความสว่างเองอัตโนมัติก็ง่ายๆ ให้เราเลื่อนลงมาแบบนี้ และเราจะเห็นนะคะว่าตัวคำว่า A เนี่ย ตัวคำว่า A ตัวนี้มันขึ้นเป็นสีทึบๆอยู่ เพราะฉะนั้นให้เรากดแตะไปหนึ่งทีให้หายไปแบบนี้นะคะ นั่นแสดงว่าเราปิดการปรับความสว่างอัตโนมัติเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะปรับสว่างมากสว่างน้อยสว่างอะไรก็แล้วแต่หน้าจอของเราจะไม่ปรับให้เราแล้วนะคะ เพราะว่าเราได้ทำการปิดไปแล้ว และนี่ก็เป็นวิธีการปิดการปรับความสว่างของหน้าจออัตโนมัติสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ